โอ้โฮปตรงนั้นมีอะไรด้วยนะ
มีอะไรเหรอ
ในช่องนั้นน่ะ
ฮะ
เอาเลยโฮล่า
ไม่มีอะไรนะ
อ๋อ
ฮะว่าไง
ฉันขอโทษนะอืม
โอ้ย เออ เอ้า
อืม
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
เรียบร้อยแล้ว
นาย เอาสร้อยฉันคืนมา โอ้ย โอ้ย โอ้ยโหล่า นายทำไปทำไมเนี่ย ฮะ
ไหนบอกว่าถอดนิดเดียวไม่เป็นไรไง
นั่นสิ
โอ้ย คุณจะทำอะไรอ่ะ
โอ้ อะไรอ่ะ
นี่โฮป
ฮะ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างอะที่โดนหลอกนะ
โดนหลอกหมายความว่าไงอ่ะ
นายนี่มันหลอกง่ายจริงๆด้วยฮะ จะร้องไห้ก็ได้นะ หรือตะโกนออกไปให้ช่วยก็ได้นะช่วยด้วยครับช่วยด้วย
คุณจะทำอะไรกันแน่เนี่ย
ว่าไงนะทำอะไรงั้นเหรอ ก็จะฆ่านายไง
ฮะ
นายไม่เข้าใจอีกเหรอเจ้าเด็กน้อย
ผมอุตส่าห์เชื่อใจคุณนะ
เชื่อใจงั้นเหรอ โลกนี้มีแต่คำหลอกลวงต่างหากล่ะ
คุณเป็นคนเดียวที่ ชวนผมเข้ามาคุยอ่ะ
โฮม นายนี่มันน่าสงสารจริงๆด้วยฮะ <laughs> อย่าพูดให้ขำเลยนะโฮป ที่ฉันพูดไปก็โกหกทั้งนั้นแหละ ฉัน ไม่เคยที่จะสงสารพวกนายแม้แต่นิดเดียวเลยรู้ไหม ก็เพราะสิ่งที่พวกวิญญาณชั่วแบบพวกนายทำมันสวะมากกว่าไง
แต่ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าผมเป็นวิญญาณอะไรเงี้ย
ฮะ
ผมไม่ได้ไปทำอะไรเลยนะ
ในอนาคตก็ไม่แน่ไง
ชีวิตผมก็อยู่แต่คนเดียวอย่างนี้แหละ โอ้ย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  โอ้ย เจ็บ โอ้ย
นายอยากรู้ใช่ไหมว่าพลังของฉันคืออะไรนะ
คืออะไรอ่ะ เฮ้ย คุณทำอะไรเนี่ย เจ้านี่เป็นตัวอะไรกันแน่
เอาเป็นว่านะโฮป
โอ้ย ปวดไปทั้งตัวเลย
ฉันล่าพวกนายทุกตัวจบเมื่อไหร่ เราค่อยไปเจอกันในนรกนะ
ฮะ โอ้ย โอ้ย
Welcome to คำสาปในตัวฉัน เรามีเรื่องต้องคุยกันเพียบเลยล่ะ และก็นะ นายเจ้าลองอธิบายซิ ว่าไอ้บ้านั้นเป็นใครกันที่กำลังกลืนกินร่างกายของนายอยู่นะ